ห้องเรียน
ห้องเรียน
ROV
ROV
ตอนเรื่องเล่าขนหัวลุก
น่ากลัวจังเลย
ยัง
อ้าวเหลือตลกไว้ก่อนพ่อสอนไว้
งั้นเอาล่ะนะทุกคนมานั่งมุงกันตรงนี้
อย่าเปียกสิวะ
แล้วเราจะเล่าเรื่องผีกันทีละเรื่อง
แต่ยอนมันตังอ่ะ
เริ่มต้นที่ยอน เรื่องของนายก่อนเลย คิดถูกแล้วที่เอาเรื่องของฉันเป็นเรื่องแรก เรื่องของฉันเป็นความน่ากลัวมาก เรื่องราวของฉันเป็นเรื่องราวจริง และมันเกิดขึ้นที่โรงเรียนแห่งนี้ ช่วงเวลาประมาณ3 ทุ่ม หลังจากทำกิจกรรมอะไรเสร็จ ฉันจะไปเข้าห้องน้ำ แต่ฉันได้ยินเสียงแปลกๆในห้องน้ำชาย เสียงมันดัง ครัก ครัก
น่ากลัว
และด้วยความสงสัยว่าเสียงนั้นมันเกิดจากอะไร ฉันจึงตามต้นตอของเสียงไป และไปหยุดอยู่ที่หน้าห้องน้ำชายหมายเลข2
ทันใดนั้นกูถีบประตูเข้าไปเลยและสิ่งที่พบเจอก็คือเจออะไรเหรอ
เจออะไร เจออะไรเหรอ
ซาตานั่งเกาสังคัง สีขาวๆ เหม็นอือซ่า
น่ากลัวเดี๋ยว
แล้วมึงจะไปเกาทำบ้าอะไรในนั้นวะน่ะ
โอเค เรื่องราวของยอนมันก็น่ากลัวในระดับหนึ่งนะ งั้นมาที่เรื่องราวของผมนะ แน่นอนว่ามันต้องเกิดที่โรงเรียนแห่งนี้เช่นเดียวกัน เรื่องราวของผมนั้นเกิดที่ห้องพละ หลังจากที่คาบพละหมดไปแล้วเป็นช่วงเวลาบ่ายแก่ๆ ผมได้เดินเข้าไป เพื่อที่จะไปเปลี่ยนเสื้อ แต่ทันใดนั้น ผมก็สัมผัสถึงอะไรประหลาดประหลาดรอบตัว ทั้งกลิ่นแปลกๆ และแถมได้ยินเสียงแปลกๆ เสียง
เดี๋ยว แปลกๆเว้ย
เพื่อไขข้อสงสัย ผมจึงได้เดินตามต้นตอของเสียงนั้นไป และสิ่งที่ผมต้องพบเจอ
เจออะไรเหรอ
เจออะไรเหรอ
ซาต้านั่งเกาสังคัง สีขาวๆ เหม็นอื้อซ่า
ให้กูกินสักเรื่องหนึ่งขอร้องแหละ
โอเค คนต่อไป ขอเชิญ คลิกแน็ก เล่าเรื่องผีของคุณเลยครับ
โอ้โห โอ้พระเจ้า
โอ้น่ากลัว
เอากูออกไปดิ
น่ากลัว อะไรอะไรอะไร แม่ครับช่วยผมด้วย
เดี๋ยว นี่พวกมึงลืมขายของเหรอ มัวแต่เล่น สำหรับคนที่ต้องการจะเติมเกมนะครับ ก็นี่เลยเพจพ่อมด Clever Pay
เหล็กตกหัวกูเลยกลางกระบาลกูเลย
สะดวกปลอดภัยรวดเร็ว ก็ใช้แค่ Open ID เท่านั้น
ตรงนั้นแหละเฮ้ย
ช่วงนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะ จิ้มได้เลยที่ลิงก์ข้างล่างนะครับ